เรามีอะไรบ้างออนฟอร์สเฮ้ยไม่เอา
ไป
ออนวิลโลอีกแล้วยูมิซุมโซน
บันเดอร์ซิตี้อ่ะ งั้นเอาออนป่ะออนไม่เคยเล่นอ่ะกอดวิโลเบื่อแล้วอ่ะ
ใช่พี่ได้บ่อยมากเลย
เอาออนเอาออน
กอดวิโลก็คือไอ้ที่วางล่างซ้ายอ่ะแล้วก็ได้คอมอ่ะไอยูมิซุมโซนไม่เอาอ่ะ
ไม่ยงไม่ซี มันทำอะไรได้พี่
เฟสต่อสู้จาก30เหลือ20
เร็ว
อ๋อ
ไวขึ้นไง ไม่โอเคเหมือนกัน
มันจบไวมันไม่สนุกอ่ะทำไมเปลี่ยน ID ผมเข้าไม่ได้ครับอันนี้เป็น ID คนในหมู่บ้านผมเข้าไม่ได้มันต้องรอคิวอ่ะขายฝันน้องๆปะผมได้โยแล้ววะ
จูเนียร์หรือ Yordle พี่
<laughs> Yordle ดิ
ผมลองมาแล้วพี่ไอ้แอคเมน Yordle สุปที่ได้ตาละตัว
อ๋อดีปะ
แต่ได้ตังค์เยอะกว่า
<laughs>
แล้วได้1 บาทด้วย
เอ้าแล้วผมได้วอยแล้ว
โยเดิน3ทำอะไรได้ตีเร็วเลย 10%
คิวโทเป็นตัวอะไรบ้างอะ
ไม่บอกคลิกขวาดิอีกโง่
เลน่าวายเอ็กโคคลิกขวาแล้วคลิกขวาแล้ว
ไม่เอาเมาส์ด้านซ้ายวางตรงคำว่าพิวทเวอร์ก็ได้ถ้าลงไป เชียรีเซนมาเตะหน้าผม <laughs> นี่ไงเทเซกเตอร์เจอกู <laughs> เฮ้ยจิน3 ตัวคืออะไรอ่ะจะเล่น
โซเชียลดิสแทนซิ่งวัตถุฟัก
<laughs> ตลกปะเนี่ย นี่เกมตลกตลอดเวลาเลย
NaKaMa.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop คือมันไม่ใช่หรือเปล่าเพื่อน
ถูกต้องแล้วพี่
โอ้โหแล้วผมไม่เจอ Yordle ผมเลย
ผมมี Silver Ticket
ไอเอ
หรือว่าทิกเก็ต
อย่าไปเล่น Yordle
ไม่ได้เล่น Yordle พี่ไม่ได้เล่น
ชอบอ่ะ
Yordle พี่
ขอลองหน่อยอ่ะแล้วผมมาทิศหน้ายืนหน้าทำไม
อ่า
<laughs> เอารับ damage ไงพี่
ไอสัตว์ยืนผิดไอ้เหี้ยผมไปสุดนะผมไปสุด เราต้องสมองตาย Yordle main Yordle มันมี1 บาท 2 ตัวนะครับแล้วก็2 บาท 2 ตัวเอ้ยไม่ดิ
อุ้ยกินกากมาก
1 บาท 3 ตัวไม่ใช่เหรอวะ
กล่องพี่ถูกแล้ว
อ่ะเข็ด2 บาทเหรออ๋อเข็ด2 บาท
ก็ เจ็ดสองบาทพี่เจ็ดสองบาท
เข็ด 2บาทครับ2 บาท2ตัว1 บาท 2 ตัวแล้วก็สับแล้วก็ไปห้าเลย
1 1 2 2
ผมเริ่มมีความรู้สึกว่าทีโม่มันเก่งกว่าอะไงไม่รู้
ก็จะเล่นทีโมอยู่เนี่ย
ไม่น่าให้ทีโมแบกไม่ใช่หรอ
แฟง
ผมไปแพ้ไปเอาอันนี้ดีกว่าบูบับทีโมอยากเห็นไฮเมอร์เยเยเซตครับเปิด YouTube เลยครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะผม
เปิด YouTube เลยมีแต่วันแรกละ
ไม่ชอบดูผมอยากเล่นเองยกเว้นแบบทำไม่ได้นานๆแล้วค่อยไปหาดู10 บาทแล้วมีเอาเมนเสก Yordle ไหมมีแต่มัน random ระหว่าง Yordle กับเงินนะเอ้ยเฟลหยอดทำอะไรได้นะลืม
ผมไปพาเหรอ
25กับ 35จะได้ออนโอเคถ้าออน
มีคนเล่นไทม์เอ้ยมีคนเล่นโชแกต
พี่ไง
อ๋อมีของเล่นน้องแกซีซี่เนี่ย
<laughs> มีกี่คนแล้วเนี่ย
อันนี้มึงโดนคนอื่นด่าแน่เหมือนตอนอะไรวะเหมือนตอนแจ็คที่เข้ามาเก่งๆเซตที่แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งพิมพ์
ผมบอกแล้วผมจะเล่นพิวโทเวอร์ไงพี่ผมรอไอโค
อันที่แล้วแม่งพิมพ์ด่าอะไรเหี้ยมานั่งเล่น PBE นั่งเล่นแจ็คไอ้ควายสมองตาย <laughs> ผมอย่างฮาเหี้ยเหมือนฝรั่งแม่งด่าอะเหมือนแบบไอ้เหี้ยมาเล่นมึงแบบมึงอยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
เฮียด่าพี่เขาโหลดเขาอยู่นี่
<laughs> ไม่มันตลกอ่ะก็เล่นได้แหละแต่มันตลกอ่ะ
แต่ตัววอลมาเยอะอ่ะ
ก็ไปดิ
มันมาห้ามาสี่ตัวแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยิบทูมาได้ฟิวโทเวอร์ด้วย โอ้ยนะโอ้โหโอเคไม่เล่นละฟิวโทเวอร์คนเล่นเยอะชิบหายเลย
นี่ไม่ว่าเซิร์ฟไหนเราก็จะเจอคนปากแซบนะครับเจอ PVE กูก็เจอกูสแลชมิวออไปแล้วสบายสบายใจโดนบูบัฟทีโม่ผมแน่ไอ้ทีโม่น่ารักอะโยนเห็ดอะตะมุตะมิจังโอ้ย
เห็ดวิ่งได้ด้วยพี่
ใช่เหรอวิ่งได้ไง
ต้องรอให้โยนแล้วไอ้ตัวนั้นตายก่อนนะพี่มันก็จะวิ่งไปหาตัวที่ใกล้สุด
มันจะมีตัวอื่น
What the fuck <laughs> ก็ดีนะ
ตอนผมเล่นแบบฮะ
ไม่ก็ดีนะมองในอีกมุมนะแบบกดดักแม่งเลยว่าไม่ต้องเล่นแล้วตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะแชทใจเย็นนะเอาแค่ slash mute all ทุกอย่างสันติได้สันติได้
สันติไม่ให้ทางออกพี่
เคียน้ำกับพุงไปใส่มกระดกน้ำอยู่ยัดแม่ สันติไม่ดังออกเฉย
มีแต่กำหมัดเท่านั้นแหละฮะ
ส้นตีนอย่างเดียวเกมเนี้ย เอ้าเราไม่ได้ไทเทมออนเหรอตานี้
25ต้องรอหลัง25หรือเปล่า
นี่ 25
น่าจะหลัง25ป่ะ
มันบอกแรนดอมนะระหว่าง25หรือ35
ก็หลังไงอาจจะหลังไงแบบจบ25
ถ้า25หลัง25ไม่แล้วก็35
เออเนี่ยเห็ดเด้งเออน่ารักว่ะ
25
เฮ้ยเห็ดเดินได้
เฮ้ย มีคนเอาคลิปมาให้เอาน้ำผม
เห็ดแม่งเดินได้ด้วยน่ารักจัด ที่ผมมีเทรดเทคเตอร์ทำไมวะ คนดูไอ้ที่เหลือกดยอมออกมาดิ
อะไรนะ
พี่ผมก็บอกว่าผมยังไม่ออกจากพี่อีก30%เนี่ย
<laughs> ติดตะครั้งยัง
มันยังไม่ ยังพี่
โดน silver ticket เนี่ย
ของหมอปลอมพี่
golden 50กูยังไม่ติดเลยเอ
ของปลอมอย่าไปซื้อ
อ๋อมันมีเอฟเฟกต์ชัดเจนเลยแบบของ multicast อะก็คือจะเป็นสีแปลกประหลาด เออเนี่ยมันทารยาไปเห็นไหมมันจะเป็นหลุมสองหลุม หลุมสีธรรมดากับหลุมสีฟ้าก็คือเหมือนแยกชัดเจนว่าสีฟ้าคือจะเบากว่าปกติ เหงาวะ
ตากพอ
ทิทน่ากับ Poopy กูยังไม่2 ดาวอะ
ไปไหมพี่
มาเลยนั่งดูเอานั่งคุยกับคนดูอะ เกมเมื่อกี้มันได้คลิปแล้วไงเลยอยากพอสหาอะไรเล่น เยี่ยดู หน้าตาแต่ละตัว หน้าตาแต่ตัวไม่มีคำว่าโยสักตัวออกมาแล้วตัวหนึ่ง โยเด่นเด่นนะ
อืมใช่ทำยาก
This world is frayed and in need of mending. As we're fighting, a cannonball is the best icebreaker.
คาริยากู6ตัวแปลกๆไปแล้ว
อ๋อโชว์แกน2ดาวใส่รีเดมชั่นแล้ว
<coughs> โอ้ย เกณฑ์5โกได้เลเซอร์ดุบหรือว่าเอา <laughs> อันนี้ตลกว่ะคือไปเพิ่มเลือดไปเพิ่มเลือดมาใหม่ <laughs> ใช่ผมไปเพิ่มเลือดมาใหม่แหม ผมไปเพิ่มเลือดมาใหม่ <laughs> ผมมาแล้วผมกลับมา
อะไรพี่
จับเข้าสู่เกม
<laughs> ผมกลับมาอีกครั้ง Hyper roll level 56ไม่ดีกว่าเหรอ hyper เนี่ยนะ
ไฮเปอร์
วัดเลยพี่
ไฮเปอร์เวล 6ได้ด้วยเหรอ
hyper หรือ
เจอเขา
ตอนนี้
slow
ไฮเปอร์เวล6ได้เหรอตอนนี้เวล6ใช้ XP เพิ่มนะ
เวล4 ผมอยากได้ไอ้นี่ไงมันมี1 บาททั้ง2ตัวทิทนากับ Poopy อ่ะเหมือนมันต้อง test อะว่า Yordle 3อ่ะมันเก่งพอไหมเพราะว่า Yordle 3อ่ะมัน4ดาวได้ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
เออคือมันต้องไปลองนั่งไปนั่งลอง test อะซึ่งผมไม่รู้ไงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือ
โอ้ยจิตสูง
best strategy ที่ดีที่สุด
ได้ละ
I'm going in.
ตอนนี้มันทันเหรอวะ
ว่าโลกินเยอะไปหน่อยผมน่ารักจัดเลย นั่งเฉยก็น่ารักละไอเน็กโดนไอเน็กพี่ไม่เห็นมึงใส่สูตรปะก็ไม่เห็นปะเพราะพี่กด mute ไปแล้ว
ไม่เห็นผมไม่เห็นพี่หรอก
ผมเห็นพี่เห็นนะพี่เห็นสายตุด
ไม่มึงกดอะกูไม่เห็นลองกดดิกดดิกดยังเออไม่เห็นเพิ่งเห็นเวล6ใช้26 บาทแล้วเหรอใช่ครับ เฮียมากเฮียมากผมพูดแค่นั้นแหละเวล 6 เวล6เวล7 เวล8เวล9โดน
มันไม่โอเคอย่างแรงอ่ะ
nerf หมดเลย
ใช้เยอะมากเลยอ่ะ
ว่าไงโซอาฮิวเหรอโคตรแรง
ใช่โซลกาฮิว
โคตรแรงเลย
โปโร I am โปโร
เออใช่ อยากเล่นเกวนนี่หว่าลืมไป
ไปดูพี่เดินดึงดึงดึง โอ้
อีมาแม่งบังจอ
ไม่เห็นอะไรเลย
ก็ดีเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ มันบังทุกอย่าง
Cannonball is the best icebreaker.
เฮ้ยไอเทมออนมาแล้ว
มาแล้ว
นั่นทำไมเราเพิ่งได้อะ
35ไงพี่
35พี่
และอันแรกอะ
มันไม่
มันเป็นแรนดอมพี่
มันย่อม
อ๋อพี่นุกก็ได้2 อันเดดแคป
อะไรอ่ะมัน
โยนดีกว่า
การ
เดดแคปป่ะคนดู ขอลองไง
มาขอแล้วมาขอคามาตัวหนึ่งได้ไหมได้2 ดาวก็ดี
Combat Start Hover Fire Target Making Deal Damage Maximum Health ก็คือจะแรงตามแม็กเลือดก็คือเราไม่ต้องใส่ Giant Slayer แล้ว งั้นเราต้องเหลือจูกันเลต นี่คือตั้งแต่ผมเอ้ยโอ้โหกำลังจะบอกว่าตั้งแต่เล่นยูเล่นไม่เคยชนะละ หายแตกละ
เฮ้ยไอผมติดครั้งแรกพี่
ฮะ
รีฟรีพี่ รีเช็คฟรีครั้งแรก
มากดปุ๊บติดกี่ครั้ง
ครั้งแรก
หายพี่หายไปแล้ว
ไอ้ ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยผมว่าชิวๆพี่อันนี้
ขนาดตัวคนละเรื่องเลยพี่ผมกับพี่เนี่ย
กันเบสดีไหมทีโม่ไม่รู้ว่ะเฉยๆอยากได้นี่มากกว่า
พี่ให้ดูดิ
พี่เป็นบิ๊กโปโล
นะโอ้โหยืนกอขนาดนี้ที่ผ่านละ
เอยืนกองทำไมเนี่ย อุ้ยไอสัตว์อาชัน
สองดาวพี่
เฮ้ยอยาก้อนหินอยา ชิว
เขตบังไว้ลูก
ยิงเออ
เอ้ยมันฮิวจากอะไรอ๋อบัตเตอร์เหรอ
โอ้
แบบตอนแล้วเข้าไอ้พี่จากคิวมา
กลับไปของตัวเองก่อน
ชูริมานะดัซันดิสนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ชีอาชันเวล3เหรอซันดิส
ก็ถามมาผม
โดนแน่ ไม่มีใครบังให้น้องทีโม่ผมเลย นี่ถ้าไม่มีทินนี่ก็น่าจะ
ทำไมพี่
ตายมานานแล้วป๊อปปี้ไม่3ดาวเลยสัตว์จัดทำไมเห็นใน SR มันเดินไม่ได้แบบนี้เดินได้โกงกันเลย
เฮ้ย
เดินได้
ให้เขาก็ด่าพ่อไอ้
<laughs> อยู่เฉยๆแม่งเขาก็ด่าชิบหายแล้วเฮ้ยผมไม่ได้เลยอ่ะ
ผมไม่มีน้ำตาเดี๋ยวนี้เวลอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ้าวไอเทมบัก
โอ้ยซื้อไม่ได้สักตัว
ไอเทมบักไอเทมหาย
ให้คนใส่บอสโซจินดีวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
A cannonball is the best icebreaker.
หาคาม่า มาจังเลยเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวที่หน้ากูสามมานี่ทำไมมันให้มาอีกตัว สัตว์เกม ผมสามนะผมยังไม่ได้รวมร่างนะมีทิศหน้า11ตัวเอ้ย10ตัว
มากกว่าเขา2ตัวพี่ทำ4ดาวเลยพี่
<laughs> อย่างเงี้ยเราก็จะ4ดาวได้แล้วปะแล้วใครจะเป็นคน4ดาวอ๋อน่าจะต้องเป็นเข็ดตอนนี้แต่เราไม่ได้ใส่เทมด้วยมันนี่
Icebreaker.
เอามันนี่มาอีกปะเอามาโล
โอ้แฉะเอามาทำไม25 ครั้ง
จูโรดีกว่าจูโร
This world is frayed and in need of mending.
ไหนอะทำไมมันไม่เป็น4 ดาวให้อะมันต้องตอนเริ่มเหรอ
มันต้องสามดาวสามตัวพี่
ยากจังโอเคได้ละ ทีโมขัด1ครับ3ดาว3ตัวแล้วถ้าเกิดลง5เราก็ได้อีกตัวหนึ่ง เสียงในเกมมีเสียงนกร้องไหมมีเป็นแผนที่อะเยี่ยผมโดนมังกรโอ้ยสาดโดนทีเฮกพ่นไฟตายไปเลย ทีเฮกมันสแต็กเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูไงวะ ขี้ทีเฮกมันพ่นไฟใส่ทีโม่ผมแตกไปเลยเอออย่างเงี้ยเราก็กันเบสอะไรนี่หว่าใช่ปะเพราะว่าเราได้จูเก่าแล้ว ขึ้นเวลลงอะไรได้บ้างวะเนี่ย ไม่เป็นว่ะ <laughs> ตายแล้วสัตว์ ไอ้นี่พี่เหลือทีโม่ตัวนึงส่งมา
ผมไม่เจอเลยพี่
โอ้โหก็แก่สามดาว
โดนทีโม่เดดแคป
อัศดินสามดาวโอ้โห
เอาแล้วไหน สเต้ผมวะ
<laughs> ตายไปเลยควายโดนเห็ดเนี่ย
อุ้ยโดนป้อมไฮเมอร์
ไม่เป็นไรเก็บสแต็กเรื่อยๆ ทำไมเห็นมันเดินได้
<laughs>
เฮ้ยมันเอาฮอลเบเกอร์มา
นี่โดนเห็ดโดนเจ็ดอะ ทีโม่ฮิวให้ทีมไป1,500เฮ้ยตัวนั้นขอได้ปะ
ตัวไหนพี่
ตัวนั้นอะตัวไหน
ไฮเมอร์ดิ้งดองอะดิสัตว์
โอ้โหเฮซันเต้พี่โอเคซันเต้
โอ้ ไปละ
โอเคไม่ได้สักตัว
ไปแล้วไปแล้ว
ไฮเมอร์ดิ้งดองผม
โอ้โหแย่มาก
เกมหมาเกมหมาเกมหมาอ๋อมันเล่นอินโนเวทอ๋อมันเล่นพิวโทเวอร์อยู่ไอ้เหี้ยมันเอาไฮเมอร์ไปจบละ
พี่โทเวอร์พี่ มันเร็วเท่าไหร่แล้ววะเวล8 มันกี่
เขาเล่นพิวโทเวอร์อยู่
stack แล้ววะ7 stack
เฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้ผิด ลงเพื่อ
นี่เล่าหรืออวดครับเนี่ย
อวดพี่ไม่เอา
<laughs> ไม่มีถ่อมตัวเลยเหรอ
ไม่ถ่อมพี่ไม่ถ่อม
<laughs> อวดก็คืออวดเหรอ
ของยังต้องอวด ใช่ของยังต้องอวดพี่อย่าไปเก็บเอาไว้คนเดียวนะ
<laughs> คุยกูเนี่ยไอ้สัส ผมลืมดู Poppy 4ดาวมันเปลี่ยน skill ใช่ไหมมันจะเป็น ultimate อะ เห็นดูดิ
ก็แปดแล้วเหรอรีบจัง
Poppy 4 ดาว
รีบขึ้นรีบขึ้นเดี๋ยวแพ้กัน
พี่จ้า บึ้มอ๋อก็เป็นเอาตี
คามาไม่เจอเพิ่มเลย
แบบเด้งอยู่กับที่ บึ้ม เฮ้ยเดี๋ยวมึงดีดเข้ามาหาเพื่อนอ่ะ Poopy ดีดออกไปฝั่งนู้นดิ ไอสัตว์ Poopy เล่นเป็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาซันเต้อะไรอ่ะ
ไอแม่ Poopy เล่นไม่เป็น
ตายไปแล้วเซนเต้
แล้วเข็ดขึ้นสเกลต่อ มาเข็ดลงอีกแล้ว
โอ้ไซออน
เข็ดลงเข็ดลงเข็ดขึ้น
ตัวเองก็มีไม่ต้องมาบ่นเลย
แม็กเลเวล7แม็ก เฮียกูเวล8โหล
ไปดีเดนแซดนะครับ
แปลก
เฮ้ย Poopy เก่งนะ4 บาทอะไอ้4 บาทที่อะไรวะ4 ดาวอะเดินมาหนึ่งเดินมาหนึ่งเดินมาสองเดินมาสามผมขาดผมอยากได้โซน่าโซน่าได้เดินมาสามอะ
ลองอินโวเกอร์หน่อยแล้วกัน
โซน่าแทนนี่แล้วก็
อินโวเกอร์6
J4 แทนนี่จะได้สแตติสด้วยนะสแตติจีสแตติจิตนะเวล6โลหาไฮเมอร์ครับเดี๋ยวก็เอดู Poopy
อุ้ย
มันสตันได้ ปุ้มเห็นปะลอยเขาสูงอะ
โอ้
นี่ไง
โอ้เจ็บ
ใครคนนี้มีใครมีไฮเมอร์เนี่ยเก่งจัง
อ๋อคามาระเบิดไปเลย อ๋อ
แรงเดฟไฟแคป
ใช่แรงมากพี่
มันลุกไลท์เจนสเลเยอร์แต่แบบเป็นของเวทอะเหี้ยทีมมวยหัวโค้นี่เมื่อไหร่วะ
ทำใจพี่
47แล้วไอ้เน็ก ไอ้เน็กขับ
กี่ดาว ขาดตัวเดียว
ที่กูรอดเพราะทีนี่ไททันเนี่ยเลือด28เอาไอ้เฮียลูกแก้วให้ทีโม่กูมาขอบคุณครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ส่งผมว่าเกมไม่ได้สงสารนะ
เอ้า บั๊กอ่ะ ผมบั๊กอ่ะผมไม่ได้ผมตีนี้ไม่ได้อ่ะ
เกมสมเพศนี่คือเกมสมเพศผม
พี่ ผมบั๊ก
เห็นละเนี่ย
ไอ้เหี้ย โหลเกิดอะไรขึ้น
อ้าวโดน
แม่งไล่ตีกูหมดเลย
มึงโดนไก่แท้แน่ไอ้เน็กจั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 ก
เอาโดน
อะไร
จัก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 
เฮ้ย
ทีมมากพี่หมดทีม
อะไรวะ
แพ้ไก่
วันวีนายมึงโดนไก่วันวีนาย
โอ้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เออ
Welcome to PBE bro เน็กหาจัด
อะไร
ก็ปกติป่ะเน็กว่าไง
อืมก็ปกติ
เกมกากเหี้ย
ตลกซะแล้ว ที่โคตรหาไอสัตว์ตัวเนี้ยไอที่ไอทีโม่ผมจะกลายเป็น4 ดาวแทนนะก็คือจะระเบิดจะกว้างขึ้น Poopy ผมไม่เป็น4 ดาวแล้ว
เหี้ยไม่อยากจะบอกนะผมจะไม่เจอไอโค
เชี่ยเห็นลูกเบลเลอร์เลยไอ้แม็กเคยทำได้ยัง
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
บึ้มบึ้มไม่ใช่เห็นลูกคนใหญ่อะบึ้ม บึ้ม
อ้าว เดี๋ยว
บึ้ม บึ้ม โดนเข็ดกูตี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  ตีตีป้อมปืนเนี่ยตีป้อมปืน
ไปเขาเล่นฟิวโทเวอร์มึงแตกไปซะต่อให้เฉยหลอกแพ้เออแพ้เมื่อกี้ เกมอย่างนี้มันต้องต่อให้หน่อย
เฮ้ยแม็กโลคาม่าหรอ
ใช่พี่
คาม่ามันตัวกี่บาทนะ
ตอนนี้ไลฟ์ทำอะไรได้อะ
3 บาท
สร้างประตูพอร์ทัล
อ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นเวลนะเราก็ สวดมนต์หาไฮเมอร์
ผมขอตัวหนึ่ง
กูยังเวล 6อยู่เลยเน็กไอ้เน็กดูเห็ด
คือผมไม่ อยากจะบอกผมไม่อยากจะบอกพี่ว่าไอ้ ซิลเวอร์ผมอะประมาณ3 ครั้งเลยนะ
พี่เจอทีเฮกผม แอบตายไปแล้วเฮก
เฮ้ยโดนแช่อะไรใครแช่กูเนี่ย
พี่เจอคาซันเต้ผมไอ้เหี้ยแตก
อ๋อไลท์มันแช่กูนี่หว่า
ใช่พี่
นี่โดนเห็ด
วิ่งไปตึบมันสอด
เฮ้ยอย่าตันดิ
ดูไม่รู้เรื่อง
ตุบตุบ
เห็ด
ไอ้เหี้ยเห็ดแม่งไหลมา
ไม่ได้
เห็ดแม่งไหลมา
โอ้เลือทิโม
อย่าเลิกแช่กูทีไอ้เชี่ยไลท์เอ้ยไลท์เฟลยอดเก่งว่ะ
ตันด้วยเมื่อกี้
เชี่ยมัน แช่อยู่นั่นแหละโคตรน่ารำคาญเลย แช่อย่างรัวให้ผมกาเลโอกาเลนไม่ได้เลยเลโอถึกกว่าเฮ้ยนี่ไง แต่จิตเนี่ยแต่จิตมันเก่งนะมันได้ชิวครับ
โอ้เจอบอยโชว์แค่3 ดาวโอ้โห
ไอเน็กมันจะโลครับเป็นจูนี่3เด็กเหี้ย
โอ้ยพี่ผมขายไปแล้ว
อ้าวขายแม่
ผมเจอแค่4ตัวเอง
ไม่อยากเห็นหรอจูนี่3ดาว
ผมจะหาให้มือ3ดาว
โอเค รอดไหมเนี่ยจากคาซันเต้เนี่ย
แต่ยังไม่เจอไฮเมอร์เลยเธอเท่ตายแล้วแม็ก
ไม่รอด เพราะว่าตัว damage ตาย
อย่าทีโม่วะออนตูตีดิ
ไลน์แม่งตึงอ่ะดูดิแช่
เชี่ยไหลแช่โคตรน่ารำคาญเลยสัสนี่เป็นซีซีที่น่ารำคาญมาก ไฮเมอร์
ไหนไฮเมอร์
ไหนอะ
นี่ไฮเมอร์เลยไอ้ขอคาสดินได้ปะมีใครเล่นบ้างอันนั้นนะคาสดินไงตาคาสดินนะ
อ๋อคาตาดิน คือตาอะไรวะ
สเตติจิต
นี่คือตาอะไรหยิบก่อนไม่รู้เหมือนกัน
ตาพวกทีโมเจโฟ
อ๋อใช่เพียวหยอด
ทีโมเจโฟอาเซีย
ไม่เป็นไรผมเอาไปรีได้ผมมีแพนโดล่าผมจะรีให้ได้พิวโทเวอร์
การเล่นกับกาเลโอใครเก่งกว่าการเล่นมัน damage กาเลโอมันแทงอะต้องถามว่าคุณอยากได้อะไร คำถามไม่ใช่ไม่น่าจะอยู่ที่ใครเก่งกว่าคำถามแค่ว่าอยู่ที่ว่าคุณอยากได้ใคร
คำถามคือลงไงให้เจอ
นี่ Poopy ผมมีของแสงแล้วที่ผมจะโหดมากโหดมากเลยโหดมาก
ไอ้นี่มันวาย6เองเหรอโอ้เราไม่เก่งนี่นะ
จ้ะ
แต่เชิญโชว์แก่นแม่งเริ่ม10,800ละ
ไอยืนกองอย่างไรเนี่ย โดนมหากรรมเหตุกูนะ อาร์คชันเป็น3เดีย
ไม่อาคารผมไม่อาคารแบบพี่
เอ้าเล่นไข่ออาเซีย ไอหนุ่มนี่มันชูดีมาก
ทิมทิมทิม ทิมทิมทิม
โอ้โห
ทิม
จิ้มอะไรจิ้มอะไรอุ้ย
แรงยังล่ะ
เนี่ยทิมทิมโอ้ยเนี่ย
ตัดหิวนี่ไง นี่ไง
ก็มาซื้อมาเก้าผมพี่
โดน นี่
อะไรเลเจนด์คอมอะไรตอนตกไป
โด นทีละโม่
ผม ผมไม่ช่วยมากเก้า
9เลยเหรอเมื่อกี้
ไม่แตก
ไม่ได้พี่ผมกำลังรอทูมรอผมเอาทูมออกมาสุ่มพี่
อ๋อ <laughs> รออะไรนะ
เอาทูมออกมาสุ่มมาทูมที่ผมอยู่อย่างเอาว่าผมมีอันนึงพี่มี
ตายไปซะ
โอ้
ไปผมจะได้ขายที่เฮกแล้วยังไม่ได้ขายเลยลืมขาย
ลืมผมลืมยืนข้าง Poopy
ที่เฮกใครอ่ะเท่าไหร่ละ
แล้วทำไม Poopy ผมเป็น4ดาวแทนนะ
มันนับยังไงอ่ะ
มันนับตัวที่เก่งที่สุดไง
เอ้า
พ่อป๊อปปี้เหรอ
คือ ก็เก่งสุดไม่ได้แพงเก่ง
ก็อีลิทไงพี่
ก็ตอนแรกอะเป็นทีโม่มาตอนนี้มันกลายเป็น
สุดไม่ได้แพงสุดเหรอ
Poopy ไปแล้วอะ
อ๋อพี่ไอ้มันนับต่อตาพี่ตานั้น damage ใครเยอะสุด
น่าจะ item แสงมากกว่าพี่ว่าเพราะ
ฮะเอาของดาวแล้ว
Poopy มี item แสง มันนับ item เว้ยจริงๆแล้วอะแต่พอ Poopy เป็น item แสงมันก็เลย Poopy เก่งกว่า ที่ทีเฮกแม่งยิงเลเซอร์ใส่
มันคือว่ามันน้ำไม่ถึงเลย
อ๋ออ๋ออุ้ยทีเฮกตายอ๋อ ที่ผ่านแล้ว Poopy
ไม่แบกพี่
เออเออ
เออ
ไม่แบก
ไม่แบกจริง
เออ เออเออ เชี่ยน้อง Poopy 1 บาทแบกสุดโหด
โอ้ยโดนแช่
โดนแช่นี่ร้องไง
ไป
อะไรอะ
ปะผมได้ขายละ
ไอแม็กแบ่งโซน่ามั้งดิเอาไม่ได้เล่นนี่หว่า
มีที่ไหนพี่ไม่มี
ไม่อยากได้โซน่าแทนทาริยาเฮ้ยผมจะ top four เหรอ <laughs> Yordle แบบทุลักทุเลเฮียเอาโซน่ามาแล้วนี่หว่า โทษโทษโทษ จริงๆเรามีวิธีทำให้ Poopy ไม่เป็นตัวแบกได้นะก็คือใส่ของ Poopy อีกชิ้นหนึ่งมันก็จะไม่4 ดาว
เอาเว็บนี้ไม่ได้ของเหรอ
ได้สิ
อ๋อได้นี่หว่า
อ่ะได้
ไอ้เน็กเอาอีกแล้วเหรอ
อ๋อเมื่อกี้บั๊กไม่ขึ้นในแมป ไม่เมื่อกี้บั๊กไม่ขึ้นในแมป อย่าเลยเหี้ย
นึกว่ามึงไอ้นี่อีกแล้ว
ไม่
ผมเอา strategist เพิ่มเอา strategist เพิ่มนะได้โล่เพิ่มขึ้น มันคือได้โล่อะไรโล่ตอนเริ่มเหรอใช่ปะ ฟึบ อ๋อเนี่ยโล่เล็กๆนี่ไง โล่350หน่วย
พี่คาซันเต้ตายละ
ไอเน็กยา
ยังไม่ตาย
ไอเน็ก
โอ้โหพี่ผมโดนโอ้โห
เฮ้ย
ผมจะแพ้เนี่ยอ้า
เฮ้ยชนะ
กูแตก
นี่เนี่ยไอควายโดนแรปเตอร์1 v 9มึงอะ <laughs> เหี้ยของผมเก่งเฉยว่าคนดู บาชั่นเหี้ยอะไรได้วะ
ขามาโซเซเลอร์เหรอแม็ก
ได้ไม่มีอะไรเล่นแล้วอะน้ำตาไม่มีอ่ะเมียนเดียวอะ
มีเจ๊อ่ะ เจ๊แต่ไม่มีตังค์อ่ะอย่างนี้แล้วกัน นี่สแตติส4โดนโล่ตึงๆ
เจอใครอ๋อเจอตัวปลอมอ้าวไม่เจอพี่ไอเหรอ
พี่แสติส 4แม็กดูโล่
ดูไงวะ ปืน
Poopy แบกว่ะไอแม็กว่าไง
แรง
ว่าแต่ Poopy ไม่สุ่มมาเป็นดากอนคอให้เลยไม่เก่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
เฮ้ย
แรงยังอ่ะ
โอ้โหแค่นิดเดียว
โดนอะไร
อุ้ยไม่ตายไม่ตาย
โดนอะไร
ดีมากแม็กทำปกทันดีมาก
ครับ
<laughs> จับอะไรไม่ตายทำปกทัน
เฮ้ยไอ้แม็กให้คนหนึ่งพี่
อะไรนะ
ไอ้แม็กให้คนหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ตัวปลอมไงฮะ ไม่แปลกเท่าไหร่
คือเดี๋ยวเราจะเจอชื่ออะไรนะไฮเมอร์ภายใน3 2 1ครับ3 2 1ครับ ไม่เจออะไรเฮีย
อยู่คนละห้าตัวพี่
อะไรนะ
อยู่คนละห้าตัว
อยู่กับคนที่สามอ่ะห้าตัว
ไอเมอร์ห้า
ใช่เหรอ
เออ
ใช่พี่ใช่
ใช่พี่
มันเวลอะไร
ตัวกาว
เก้า
เรื่องเก้าพี่
พี่
อ๋อเวล 9โอเค
ก็เขาไปพี่รั้วเลยอะพี่อักเมนอะ
Poopy แบกน้องๆ
นี่มันสายใส่สุด
อ๋อมันพยายามหมอมันเลเจนบอร์ดนี่หว่า
โอ้ก็น่าจะไม่ไหวอะเนี่ย
เนี่ยอ๋อนี่ไซออนโนติ ผมอยากให้ Poopy มันโขกไปข้างหลังอ่ะ ไอ้เหี้ย Poopy ตายไปแล้วว้าอยู่แล้วกูตาย
อ๋อ
ผมไม่ไหว
ไอ้โบเฮ็ดเอา
ตุ่ม ไง Yordle ครั้งแรกได้แล้วรอดเฉยว่ะเฮ้ยผมมองเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมสรุปให้ผมพูดสั้นๆเลย spike ไวโคตรเก่งถ้าคุณ3ดาว3ตัวไวอ่ะเก่งแบบเก่งจัดอ่ะแบบมันแทบจะต้อง hyper roll ก็ทำ Poopy กับทิชนา3ใช่ไหมแล้วก็เข็ดกับทีโมเนี่ยเดี๋ยวไปหาเอาจริงๆแล้วเล่น3ได้ด้วยซ้ำนะครับเล่นแบบ Poopy เข็ดทีโมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัว4ดาวแค่ตัวเดียวไม่ต้องแบบตะบี้ตะบันเล่นถึง5ไม่ใช่ Poopy เข็ดทีโมเนี่ยขออภัยเป็น Poopy ทิทนาทีโมง่ายกว่า Poopy ทิทนาทีโมแล้วก็เทคตัวอื่นเอาว่าอยากได้อะไรอยากได้ multicaster จากทีโมหรืออยากได้เดมาเซียจาก Poopy หรืออยากได้ gunner จากทิทนาอะไรเงี้ย เก่งอยู่เก่งอยู่
เฮ้ยชนะได้
โอ้ยโอ้โหโยนโยนอ่ะโยนแข็งจบแล้ว
ก็
โยนแข็ง
นี่ชนะได้
โหโดนปาระเบิด
เอ้ยหรือไม่ชนะเอ้ยหรือไม่ชนะโอ้ไม่นะ
นิดเดียว
ก็คือ โยนแข็ง โดนพักโอ้ยเดียว
ไอ้แม็กล้ม